อันนี้เราเอาไว้
อืม ขอบใจ
ซื้อแนวอยู่แนวกินให้เด็กน้อยเด้อ
อืม
เออ
ขอบใจ
เออ เราสิมายามใหม่
ยามใหม่
เออ เราสิซื้อเสื้อผ้ามาฝากเด็กน้อยนี่นะ นี่บ่ลูก บ่ใส่เสื้ออ้ายบ่นี่
นี่ซอก
อืมแม่
เออ
มูสักทีแต่เตะเตะจ่าแต่ขนม
โอ้ นี่บ่
แม่น
ได้ซักจักเทื่อบ่ หรือมันบ่มีน้ำซัก ห้องน้ำห้องที่ท่าอยู่ไสนี่
เสื้อเก่าไผสิซัก เฮ็ดไปเฮ็ดเวียก
บ่
อืม
อ๋อ
ตัวใหม่
เยอะ
ไก่เป็ดข้อยเพิ่นสิชวนข้อยไปยามเรือน
โยนด้วยไม่นี่เลย
<laughs> เออ
ไม่ได้ละละไอ้ยอยดม
ใส่เป็ดเรือนเจ้าหลังใด พู้นเนาะ ไกลบ่ บ่ไกล
ตัวเอ๊ะเอ๊ะอยู่ไกล ย้อนด้วย
บรรยากาศครับ บรรยากาศ บ้านเราชื่อหมู่บ้านหยังก็เป็ด
ด้วย
บ้านหยังนี่
มันเที่ยว
บ้านเคียงเนาะ ขึ้นกับเมืองหยังล่ะ ขึ้นกับแขวงสาละวันเลยบ่
ด้วย
เออ เมืองสาละวัน แขวงสาละวันครับ บ้านเคือง
เอ๊ะมาเอ๊ะเฮ้ยเออ
ยามเฮือนเพิ่น เพิ่นชวนมาเฮือน สบายดีผู้บ่าว เจ้ากินขนมบ่ กินขนมบ่
เรียกมาขนมไปเลย
กินบ่ขนม เดี๋ยวตอนเฮาเมื่อย่างไปเอานำเฮานำรถเด้อ
เออ
เออ สบายดี
เรียกขนมแกแกยกขนมเรียกขนมไปสิ
<coughs>
มันใกล้แกยกขนม
ใส่เฮือนเจ้าหลังใด หลังนี้บ่ สบายดี <laughs> เออ เพิ่นเฮาพา เพิ่นพาเฮาไปเที่ยวตาดสูง เฮาเลยให้เพิ่นพามาเฮือนน่ะนะไอ้เฒ่า เออ
ไปเบิ่งเฮือนให้ลูก
แม่นมาเล่นมายามนี่นะ เออ โอ้ นี่บ่เฮือนลูกอ่ะ เออ สบายดี สบายดี แม่เป็ดบ่ เออ เพิ่นพาเฮาไปเลาะ เฮาก็เลยอยาก เออ พาเฮาไปเล่นเฮือนแหน่ซั่นเด้ เออ อันนี้ลูกสาวบ่ มีได้จักคน
สี่ห้าหกคน
สี่ห้าหกคน เออ นี่บ่ลูกเจ้าหมดเลยบ่ พ่อเพิ่นไปทางใด ไปเฮ็ดเวียก
พอมันไป
ฮะ
พอมันไปพุ่น
โอ้ ไปเฮ็ดเวียกบ่
เมื่อบ้าน
อืม
โอ้ เอ้า คือบ่ใส่กางเกง บ่ใส่กางเกงลูก เป็ดมี มีน้องจักคนล่ะ
หาคน
ห้าหกคน เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็น้องเจ้าแม่นบ่ อืม สบายดี เออ เจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยัง
บ่ได้หยังกินเที่ยง
ยังยังทันได้กินมีแนวกิน
บ่ เออ บักหล้านี่ได้จักปีแล้ว
สามสี่ปี
สามปี อืม เว้าเก่งแล้วบ่
อืม
เว้าเก่งไป
เป็น
เจ้า อั่น อั่น ได้ข้าวหลายอยู่บ่ปีนี้ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดภูบ่
บ่มีตัวให้
บ่ เอ้า แล้วอยู่กินจั่งใด ซื้อเอาบ่ข้าว
ชื่อเอา
โอ้ ผู้ใดไปหาเงิน
ไปรับจ้างนะอืม
รับจ้างเอา ผัวบ่ไป เจ้าก็คาลูกน้อยรึเอาลูกน้อยไปนำ
เออ
อืม โอ้ย เราขอ อันนี้เรือนเจ้าเลยบ่
เออ
โอ้ เรือนเพิ่นครับ เออ เลี้ยงลูก ยามหนาวก็บ่หนาวบ่ มีลมถ่อบ่
อืมลม
อืม ได้น้องเพิ่นหลาย อิหยังนั่นน่ะ หือ ห่าน โอ้ เก่งล่ะเนาะ บ่เหี่ย
ยัง
อันนี้ก็เรือนพี่น้องเราบ่เอื้อยแม่นบ่
อืม
อืม เป็ดเป็นอ้ายหมู่บ่เป็ด ลูก
เออ
อืม
ยืดมันจะเป็ด
อืม มาเที่ยวรุ่นเจ้าอยากได้หยัง เรามาเที่ยวรุ่นนี่เจ้าอยากได้หยัง หือ อยากได้เสื้อบ่ลูก เอาบ่เสื้อ ฮะ
อืมตักอันทับเลยอืมตักอัน
โอ้ มาเที่ยวรุ่นเราสิมายามใหม่เด้อ เออ เราสิมายามใหม่ เราสิซื้อเสื้อมาฝากเด็กน้อยนี่นะ มีคนละจักโตเสื้อผ้า นี่แหล้วแม่นบ่ มีตัวใดก็แบ่งกันใส่นี่แม่นบ่
มันเปื้อนหมดอืม
โอ้ เดี๋ยวเรา เราขออนุญาตเด้อ นี่แม่นบ่เสื้อผ้าเด็กน้อยมีส่ำนี้บ่
อื
นี่บ่หม้องไว้เสื้อผ้าแม่นบ่
มอืม
อ๋อ เจ้าก็นอนจั่งซี้เลยบ่เอื้อย
นอนจังซี่แหละ
อยู่จั่งซี้เลยแม่นบ่
อืมเบิ่งมัน
ไปรับจ้างนี่ได้มื้อละจักกีบจักพัน
ได้สองสามสามสามแสนสี่แสนจัง
มื้อละสามแสนสี่แสน
อืม
เอ้า ก็ได้ ได้ซุมื้อบ่
บ่ได้นะนี่บ่ได้ไป
ไปรับจ้างนี่ไปเฮ็ดหยัง
จักแล้วจักพวนจักไปเฮ็ดจังแหละ
ผัว ผัวอยู่นำบ่นี่
อืม
อยู่นำกันแม่นบ่ อ๋อ
สองสามคืนแล้วมันบ่ได้มานี่จักไปไสจักไปรับจ้างจัก
บ่ โอ
อยู่ไสก็บ่จัก
้ อันนี้เราเอาไว้
อืมขอบใจ
ซื้อแนวอยู่แนวกินให้เด็กน้อยเด้อ
อืม
เออ
ขอบใจ
เออ เราสิมายามใหม่
ยามไม่
เออ เราสิซื้อเสื้อผ้ามาฝากเด็กน้อยนี่นะ นี่บ่ลูกบ่ใส่เสื้ออ้ายบ่นี่
Pas นี่ซอกนี่
อืมแน
เออ
่
มูสักแต่เตะเตะจ้าแต่น้อง
โอ้ นี่บ่
แม่น
ได้ซักจักเทื่อบ่ รึมันบ่มีน้ำซัก ห้องน้ำห้องที่ท่าอยู่ไสนี่
เสื้อเก่าไผสิซักเฮ็ดไปเฮ็ดเวียก
บ่
อืม
อ๋อ
ตัวใหม่ก็ปะอยู่เรือน
เอ้า อันนี้บ่แม่นเรือนบ่
แม่นเรือน
อันนี้แม่นเรือน อ๋อ ปะไว้แต่ว่าไปเฮ็ดพู้น
อืม
อืม เอา เอา เราสิมายามใหม่คั้น เราสิมาหาเป็ดใหม่เด้อ
อืม
เออ
เจ๊เป็ดเป็ดเป็ด
โอ้ จะ
จักปี
บ่รู้ว่าเจ้าของจักปีเลยแม่นบ่
อืม
เจ้าสิได้กินเค้กติคั้น
ฮู้
ได้แล้วบ่สามสิบปลายแล้ว
<laughs> เออ สามสิบแล้วบ่แม่
เออสามสิบปลายปี
โอ้
เป็นปากลาว
สามสิบกว่า อืม
เป็นปากลาว
เป็นหยังเกาะ
บ่เป็นปากความลาว
เว้าความลาวบ่ได้
เว้าความลาวบ่ค่อยได้
เออ
อืม
โอ้ เว้าได้แต่ภาษาบ้านเรา
อ่า
บ้านเราภาษาหยัง
สาแงะ
ภาษาแงะ เราเป็นเผ่าแงะบ่ เขาเอิ้น
อ่า ขอแงะ
เผ่าแงะ โอ้ เออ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 
ได้เสื้อผ้ากันเลย
เออ
ตาม
เราสิมายามใหม่ เราสิซื้อเครื่องซื้อของมาฝาก เออ เนาะ
เยี่ยมแล้วเยี่ยม
เออ เอาเอาเอา โอเค โอเคคั้น
ไปก่อนคลิปเจ้า
เฮ้ยลงมาแล้ว
บ่เป็นหยังบ่
ฮัลโหลโอ้ย
กดให้แล้วบ่เนี่ยยังติ
เฮ้ยยังไม่
กดแล้ว
เอานี่
อ่ะบ่เป็นหยังผู้ใดได้ล่ะก็ได้เอาอีก
ตั้มไม่ได้งานมาตั้ม
ไม่อัพดิ
เอา ตี
มันน่ะอยู่อ่ะยังไม่ยอมยังเยอะอ่ะยังยับลอก
มาปีนะมาน้ำมันน้ำมันน้ำ
อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเข้าแถวเข้าแถวเรียงแถวลูกเรียงแถว
อยู่อ่ะ
เรียนแถวเรียนแถว
เรียนข้าวแม่ดำเรียนข้าวไก่
เข้าแถวมาเข้าแถวมาเข้าแถวเข้าแถว
แถวเจ็ดแถวเจ็ดเป็นครูอ่อน
เออเออเข้าแถวเข้าแถว
นี่
อ่ะ
เรียนมุ้ยจะมาอะดำ
อันนี้ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
มุ้ย
อ่ะให้
ก็ดีแล้วนะ
ยังเขายังมาได้อ่ะลูก
ให้เด็กหน่อยนะ
เออให้เด็กน้อยนะ
นี่นี่
อ่ะลูก
ดีพี่ เออ
ให้เด็กน้อยก่อนอ่ะลูกอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ได้เลยไอ้
นี่เด็กหน่อย
ต้น
อ่ะลูกอ่ะ
เรียนมุ้ยมายัง
อ่ะ
เออ
มุ้ยจำ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเพชรเพชรเป็นคนจัดการ
มันเป็นลูกน้องฮ่า
นี่
ยังไม่ได้เดี๋ยวขันเหลือค่อยค่อยให้คุยอ่ะลูก
เออเจ้าอ่ะมาตั้ม
เอออันนี้น้ำเอออันนี้น้ำ
ง่ายเบียนเยอะละ
รอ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 พวกแอม
ละ ละ
รอรอ
เอาห้อยมาใกล้มารักท่องเยอะ
อ่ะลูก คนไหนคนนี้ป่ะ
นี่นี่ก็ยังนี่เป็นไรไอ้
นี่ นี่ป่ะ
นี่ก็ยัง
นี่ยัง
บุกดู
ใครใครอีกลูก
มวยเบี้ยเลยนี่
นี่ดิ
นี่นี่
เอาเฮ้
ใส่ใส่ผู้
นี่
อ
นี้ผู้นี้ได้ไป
ขอยัง
ผู้นี้น้อยได้ไปนี่
นี่ขอยัง
เบียน
ขอยัง
เอาเหลือเมื่อไปล่ะ
นี่นี่ให้นี่
นี่นี่
ฮะเอาเดี๋ยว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 ให้
เออ นี่พี่พี่
เบียนเยอะเอาห้อย
ตาไป ตูเต้เบียนอยู่ตูรถตูรถตูรถเป็นอ้อนเลย
ผู้ใดได้แล้วบ่เอาอีกเด้อลูกเด้อให้น้องผู้บ่คันได้นำ
อ่ะไปยังไม่ได้เป็ด เอออ่า
ได้แล้วบ่คันเอาเด้อ
อ่ายังไม่ได้
ให้น้องผู้บ่คันได้นำ
เอ๊ะจุนเดียว ยังไม่ได้นี่นี่นี่
ยังไม่ได้ ขายเป็ดเบิ่งดูผู้หญิงยังไม่ได้
นี่ได้ได้
ได้แล้วบ่เอาเด้อลูกเด้อ
เออเอาเบิด
ไปผู้ใดยังมือแล้วเนาะ
ให้น้องผู้บ่คันได้นำ
อ่าน้อยๆ เจ้าได้ไป
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้องและทงทองนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวังฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจนคิดถึงคนที่เคยเคียงคู่ จดจำมุ่งมอนคิดถึงคนและคนอุ้มสู่ แม้นว่าผลบุญสวยอยู่ สมตรูใดอยู่ห้องเอข่าวลือคนตา น้องเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสีบ่มีดอกสายแหนแห่ อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์คิดฮอดพ่อแม่นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวังบ่ยอมเสียศูนย์หูบทรงจะคงมีคุณ เนื้ออุ่นเจ้าอย่าตรอมตรม ให้คืนบ้านนอ อ้ายบอกจะคอยตาคม หวนคืนไปนั่งตากลม สมวิวกับอ้ายบ่าวบ้านนา ข่าวลือคนซา น้องเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสีบ่มีดอกทรายแห้งแห้ง อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์คิดฮอดพ่อแม่นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวังบ่ยอมเสียศูนย์หูบทรงจะคงมีคุณ เนื้ออุ่นเจ้าอย่าตรอมตรม ให้คืนบ้านนออ้ายบอกจะคอยตาคม หวนคืนไปนั่งตากลม สมวิวกับอ้ายบ่าวบ้านนา